สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลดวงใจ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดโพธินิมิตร สำนักงานเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร สำหรับการจัดการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์นั้น ยิ่งในระดับชั้นที่สูงขึ้น ความยากง่ายยิ่งมากขึ้น จากที่เราเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 การเรียนรู้จะเรียนรู้จากรูปธรรมไปสู่นามธรรม ในระดับที่โตขึ้นคำว่ารูปธรรมจะค่อยๆหายไป จะมาอยู่ในรูปนามธรรมที่มันไม่สามารถจับต้องได้ ดิฉันจึงเล็งเห็นความสำคัญในการสร้างสื่อเพื่อเรียนรู้ในเรื่องตัวประกอบ การหาหรมการหาครนเพื่อให้ง่ายต่อการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น เรามารู้จักเกี่ยวกับสื่อตัวประกอบของฉันกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์ในการสร้างสื่อการสอนประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องการหาตัวประกอบของฉัน เพื่อให้นักเรียน 1. สามารถอธิบายเกี่ยวกับวิธีการหาตัวประกอบของจำนวนนับได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถหาตัวประกอบของจำนวนนับได้ 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถหาคำตอบของตัวประกอบร่วมของจำนวนนับได้ 4. นักเรียนสามารถต่อยอดความรู้นะคะไปสู่การหาจำนวนเฉพาะและการหาตัวหารร่วมมากหรือการหาตัวคูณร่วมน้อยและมีความสุขกับการเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วเราก็มาดูส่วนประกอบด้านในของสื่อตัวประกอบของฉันนะคะจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งเหมือนกับหนังสือบิ๊กบุ๊กเลยเล่มใหญ่ๆเลยนะคะฝั่งด้านซ้ายมือจะเป็นต้นไม้ที่ประกอบด้วยดอกไม้นะคะประกอบด้วยดอกไม้จำนวนนะคะประกอบด้วยดอกไม้จำนวนเอาไว้ให้นักเรียนใช้ในการตอบคำถามนะคะสามารถหยิบต้องได้นะคะส่วนฝั่งขวามือนะคะจะมีต้นไม้อยู่2ต้นนะคะเอาไว้ให้นักเรียนติดจำนวนตัวประกอบโดยหยิบมาจากฝั่งซ้ายมือดอกไม้ของเราเรามาดูวิธีการใช้งานสื่อการสอนตัวประกอบของฉันนะคะเริ่มแรกนะคะเราก็หยิบจำนวนนะคะจำนวนนับจำนวนหนึ่งมาแปะไว้ที่ต้นไม้ต้นแรกนะคะมาแปะไว้ที่ต้นไม้ต้นแรกนะคะ จำนวนแรกนะคะก็คือ24จากนั้นครูก็ใช้คำถาม เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนโดยถามว่า24 มีอะไรบ้างนะที่หารลงตัว หรือมีจำนวนนับใดบ้างที่คูณกันแล้วได้ 24 นะคะเราก็ให้นักเรียนออกมาหยิบดอกไม้จำนวนนะคะที่เกี่ยวข้องกับ 24 ก็จะมีเพื่อนในห้องสามารถร่วมกิจกรรมได้ด้วยนะคะถามเพื่อนในห้องก็ได้นะแล้วจากนั้นนักเรียนก็มีตัวแทนนักเรียนออกมาหยิบมีเลขหนึ่ง นะคะหรือแม้แต่ในสถานการณ์ออนไลน์เราเปิดฉากนะคะเปิดฉากนี้ขึ้นมาแล้วให้นักเรียนช่วยกันตอบแล้วครูเป็นผู้หยิบก็ได้นะคะมีหนึ่งมีอะไรอีกนะ มี2นะคะเราก็หาว่า2อยู่ตรงไหนนะคะเจอแล้ว2เราก็หยิบมาใส่นะคะหยิบมาใส่2มีอะไรอีกที่หาร24ลงตัว ก็คือ3 3 3คูณอะไรนะได้24เราก็ใช้คำถามกระตุ้นกับผู้เรียนนะคะนักเรียนก็จะดูสูตรคูณ3อะไรนะได้24นะคะก็คือ3 8 3คูณกับ8ได้24หมดหรือยังเราใช้คำถามกระตุ้นกับเด็กนักเรียนใช่ไหมคะจากนั้นนะคะเด็กก็จะตอบว่าครูยังไม่หมดเลยค่ะ2คูณต้อง12ใช่ไหมคะ2คูณ12โอ้12อยู่ไหนอยู่นี่เองนะคะเราก็หยิบ12มาหมดหรือยังนะคะหมดหรือยังยังใช่ไหมคะยังมีอีกมีจำนวนไหนนะยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะก็คือมีอะไรนะ4คูณกับอะไรได้24 4คูณ6นะคะเราก็หยิบ6มาด้วย หมดหรือยังถามเด็กเด็กนักเรียนก็จะตอบว่าอะไรคะหมดแล้วหรือยังไม่หมดนะถ้านักเรียนตอบว่าครู นะคะมี20ด้วยเราก็สามารถ20มาแปะนะคะแต่เรายังไม่เฉลยนะว่าถูกหรือผิดเราก็แปะให้เด็กตามที่เด็กตอบเราให้ความมั่นใจกับนักเรียนถ้าเราบอกผิดนะนักเรียนไม่ใช่ไม่ใช่นักเรียนก็จะเกิดความไม่มั่นใจในการเรียนเราก็ติดเราก็ดูเช็คดูถามนักเรียนย้ำอีกครั้งว่าหมดหรือยังนะคะนักเรียนอาจจะตอบว่ายังค่ะครูเหลืออะไรคะเหลือตัวมันเองก็คืออะไรคะ ก็คือ24เราก็มองหา24อยู่ไหนเจอแล้วนะคะอันนี้ครูตอบเองเลยไว ทีนี้เมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเฉลยโดยการดึงป้ายเฉลยว่ามีตัวประกอบใดบ้างนะคะ มี1ถูกต้อง2มี3มี4นะคะมี6มี8มี12และมี 24 ตัวที่ไม่ใช่ก็คือ 20 นั่นเองใช่ไหมคะ ตัวที่ไม่ใช่เราก็เก็บออกไปคืนต้นเขาซักเอาไปติดไว้ที่ต้นดอกไม้เหมือนเดิมอันนี้ก็คือเราหาทีละจำนวนใช่ไหมคะตัวนี้เราหาตัวประกอบของ 24 นะคะเราหาตัวประกอบของ 24 ถ้าเราจะหาพร้อมกัน 2 จำนวน เพื่อนำไปสู่การหาตัวประกอบร่วม หาจำนวนเฉพาะนะคะหรือนะคะตัวประกอบเฉพาะตัวประกอบร่วมที่เป็นจำนวนเฉพาะนำไปสู่การหาหรมและครนก็ได้เราเอาจำนวนที่2มาเช่นจำนวนที่2ครูหยิบมาว่า50 50นะคะนักเรียนก็ไปหาจำนวนที่คูณกันแล้วได้50มีอะไรบ้างนะคะหาก่อนเริ่มแรกเลย1แน่นอนโอ้โหหยิบแล้ว1นะคะ1เอา1มาแปะนะคะจากนั้น50เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมคะเราก็ให้เด็กตอบอีกอะไรเนาะนะคะที่สามารถหาร50ได้ลงตัวนะคะมาหาเลข2ตามหาเลข2เลข2อยู่นี่นะคะมีอะไรอีกนะคะก็คือ มี10หารลงตัวนะคะ10หาก่อน10ไม่ค่อยได้หยิบอยู่ไหนเนาะ10มีอะไรอีก นะคะ25นะคะ25ก็หารลงตัว25อยู่ไหนเนาะ1 2 3 4หาไม่เจอนะคะ25หาก่อน นะจำนวนมันเยอะแยะไปหมดนะคะ ตอนนี้เด็กก็จะมีส่วนร่วมในการหาจำนวนนะคะเด็กจะมีส่วนร่วมในการหาจำนวนในการมาหยิบมาจับทำให้เด็กเกิดความเพลิดเพลินในการเรียนแล้วก็สนุกสนานในการเรียนด้วยนะคะอันนี้เจอแล้ว25ขณะที่พูดไปด้วยหาไปด้วยนะคะต้องใช้สายตามองนะถ้าเป็นเด็กเขาจะไวเขาจะช่วยกันนะคะสามารถนำไปบูรณาการในการเรียนกระบวนการกลุ่มก็ได้25ต่อไป50นะคะ50ได้มาแล้วนะคะได้50มาแล้วเราแปะไว้ที่ต้นไม้จากนั้นครูก็ใช้คำถามกระตุ้นนะคะเพื่อช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้นะคะ ดูซิว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะนักเรียนก็จะลุ้นถูกต้องไหมคะเราก็เฉลยนะคะเฉลยมีจำนวนใดบ้างที่เราหามามี1มี2เอ้า มี5ด้วยเห็นไหมคะนักเรียนอาจจะพลาดไปได้เราก็เป็นการเฉลยนักเรียนประมาณนี้ด้วย5ด้วยนะคะมี5ด้วยและตัวต่อไปก็คือ10 25แล้วก็50จากนั้นนะคะเราก็กระตุ้นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนสังเกตซิต้นไม้2ต้นนี้นะคะจำนวนใดที่มันซ้ำกันมีเหมือนกันมาดูต้นที่1ต้นที่1มี1ต้นที่2มีไหมมี1ด้วยอันนี้ตัวที่เหมือนกันเขาเรียกว่าตัวประกอบร่วมนะคะตัวประกอบร่วมเราสามารถสอนได้ต่อไปอีกเราหยิบมา1จำนวนก็คือ1ต่อไป ฝั่งนี้มี 2 ต้นที่ 1 มี 2ก็หยิบมาต้นที่ 2 มี 2 ไหมก็มี 2 ด้วยเราก็หยิบมามี 2 เหมือนกันนะคะมี 2 เหมือนกันนะต่อมานะคะเรามาติดไว้ด้านล่างตรงรั้วนะมองเห็นไหมคะต่อมานะคะฝั่งนี้มี 3 ต้นที่ 2 มี 3 ไหมไม่มีใช่ไหมคะไม่มี 3 นะคะต่อมาต้นที่ 1 มี 4 ต้นที่ 2 ไม่มีต้นที่ 1 มี 24 ต้นที่ 2 ก็ไม่มีต้นที่ 1 มี 12 ต้นที่ 2 ไม่มี ต้นที่ 6 มี 6 ต้นที่ 2 ไม่มีต้นที่ 8 มี 8 ต้นที่ 2 ก็ไม่มีดังนั้นตัวประกอบร่วมของโจทย์ข้อนี้ระหว่าง 24 กับ 50 นะคะก็คือ 1 และ 2 นะคะเป็นตัวประกอบร่วมแล้วนำไปสู่การหาจำนวนเฉพาะซึ่งจำนวนเฉพาะของ 24 และ 50 ก็คือ 2 นะคะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะเป็นตัวประกอบเฉพาะของโจทย์ข้อนี้ค่ะนะคะนอกจากเราจะใช้สอนเกี่ยวกับการหาตัวประกอบของจำนวนนับหรือการหาตัวประกอบของจำนวนเฉพาะแล้วนะคะสามารถนะคะต่อยอดไปหาเกี่ยวกับการหาหรมและการหาครนได้อีกด้วยค่ะ ค่ะจากที่เราได้นำเสนอวิธีการใช้สื่อตัวประกอบของฉันไปแล้วนะคะจะเห็นว่าการใช้ค่อนข้างง่ายนะคะนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมมีส่วนร่วมในการหยิบการจับการสัมผัสนะเมื่อนักเรียนได้มามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมก็จะทำให้นักเรียนนะคะมีการเรียนรู้ที่คงทนยิ่งขึ้นนอกจากที่เราจะนำสื่อชิ้นนี้มาสอนเกี่ยวกับเรื่องตัวประกอบของฉันนะคะเราสามารถประยุกต์ไปใช้ในกับน้องเล็กๆชั้นเรียนเล็กๆชั้นอนุบาลชั้นป .1 ชั้นป .2 โดยให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องจำนวนนับ1อยู่ไหน2อยู่ไหนนักเรียนก็จะรู้ จำนวนนับจำนวนนั้นได้สามารถประยุกต์ใช้สื่อนี้ได้นะคะไม่จำเป็นเฉพาะตัวประกอบเท่านั้นนะคะสำหรับการนำเสนอการใช้สื่อตัวประกอบของฉันขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ